สวัสดีครับผมบ่าวเพชรมื้อนี้บ่าวเพชรพาพาพี่น้องมาเที่ยวอยู่เชียงใหม่เด้อ นี่อยู่อำเภออำเภอแม่วาง แถบนี้เพิ่นเอิ้นว่าบ้านสบวิน บ้านสบวิน แม่วาง อยู่ใกล้ๆแม่น้ำไอ้ลำลำน้ำแม่วางเห็นไหมที่อำเภอเชียงใหม่จังหวัดเอ่ออยู่อำเภอแม่วางจังหวัดเชียงใหม่ เนี่ยมาถึงบ่าวเพชรก็มาย่างเล่นเบิ่งบรรยากาศครับผม บรรยากาศงามๆท่ามกลางขุนเขา ล้อมรอบอยู่หุบเขาขุนเขาภูเขาแหละพี่น้อง เบิ่งธรรมชาติที่พักย่างเล่นไปเรื่อยๆพี่น้อง อันนี้เป็นห้องอาหารเพิ่นห้องอาหารตอนเช้าตอนแลงก็กินข้าวอยู่นี่แหละพี่น้อง มาเที่ยวมากิน มาเที่ยวมากิน ทุกคน ทุ่งไร่ทุ่งนาเพิ่นก็มีเดะแต่เพิ่นบ่ได้กว้างคือจั่งทางบ้านเราเพิ่นสิเป็นแบบว่า เป็นอยู่ในหุบเขาน้อยๆแต่ว่าด้วยความที่ดินเพิ่นดีเนาะดินเพิ่นดีปลูกส่ำใดเพิ่นก็พอกินพี่น้อง แต่หม้องนี้เพิ่นจัดสรรให้เป็นที่พักสำหรับนักท่องเที่ยวเด้อเนี่ยย่างเล่นย่างเล่นเบิ่งวิวป๊าดเบิ่งพี่น้อง เบิ่งเบิ่งเบิ่งโอ้โฮเด้อก้อนเมฆกลุ่มกลุ่มเมฆเนี่ย เวลาฝนบ่ทันตกฟ้ามันสวยฟ้าใส สลับกับก้อนเมฆงามๆเบิ่งห้องพักพี่น้อง ห้องพักสวยๆเลยอะอยู่เชียงใหม่ครับพี่น้องบ่าวเพชรมาเที่ยวมากิน มากินมาเที่ยวแถบนี้ก็ได้มาพ้อกับบรรยากาศ เบิ่งแหน่พี่น้องเบิ่งแหน่พี่น้องได้มาเที่ยวมาเปลี่ยนบรรยากาศจากอยู่อยู่แต่ในเมืองเนาะอยู่แต่ในเมืองเอ่ออยู่ในห้อง เจอกับรถตงรถติดมาเห็นบรรยากาศแบบธรรมชาติโอ๊ยบ่อยากไปไสเลยอยากนอนเล่นอยู่ซื่อเนี่ย <laughs> พี่น้องแต่คนเราต้องเฮ็ดงาน คนเราเกิดมาต้องทำงานคือว่าเบิ่งเขาเจ้าเตรียมดินไว้สิปลูกไอ้สิปลูกข้าวสิปลูกข้าวสิดำนาว่าง่ายสิดำนานั่นแหละ แต่ทางเหนือเขาเอิ้นปลูกปลูกข้าวเขาบ่เอิ้นดำนาคือทางเรานะ นั่นแหละย่างเล่นเบิ่งพี่น้อง อืมมื้อนี้มื้อวันที่ วันที่สิบครับสิบสิงหาสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเบิ่งดูบ่าวเพชรก็ย่างเล่นย่างเล่นย่างหัวอยู่ผู้เดียวเลยพี่น้องบ่มีไผมาเอ่อมากวน <laughs> บ่มีไผมาย่างนำ <laughs> ที่จริงอยากมีผู้ย่างนำนี่คือสิดีเนาะย่างเป็นคู่กันโอ้ยเนี่ยแหละพื้นที่วิวรอบรอบที่พักเบิ่งก้อนก้อนเมฆก้อนเมฆโอ้ยอยากอยู่จักสองมื้อสองคืนน่ะพี่น้องนี่มันเสียดายได้อยู่คืนเดียวคืนหนึ่งบ่ต้องเฮ็ดหยังแหละนั่งเล่นนอนเล่นอยู่บรรยากาศแบบนี้แหละอืมเบิ่งเบิ่งท้องฟ้า เบิ่งฟ้าเบิ่ง เบิ่งเอ่อนาเพิ่นเตรียมดินไว้ดินเพิ่นดีดีดี ชุมชนแถบนี้เป็นชุมชนชาวกะเหรี่ยงเด้อพี่น้อง ชุมชนชาวกะเหรี่ยงก็มีคนเมืองคือกันคือกันนั่นแหละคนเมืองแบบว่าคนเมืองคนเมืองคือคนทางเหนือนะคนที่พูดภาษากำเมืองอ่ะ พูดภาษาเหนือน่ะเว้าภาษาเหนือแต่ก็มีชนเผ่าอยู่ทั้งกะเหรี่ยงเย้าอะไรพวกเนี้ยแต่ชุมชนตรงนี้ก็จะมีกะเหรี่ยง ชุมชนชาวกะเหรี่ยงอาศัยอยู่ ที่พักเบิ่งที่พักพี่น้องบ่มีไฟฟ้าเอ้ยบ่แม่นบ่มีไฟฟ้าบ่มีแอร์พี่น้องแต่ก็นอนเย็นสบาย ดู สุดยอดเลยเนี่ย สุดยอด สำหรับคลิปนี้บ่าวเพชรกับพามาเบิ่งวิวทิวทัศน์ในรอบที่พักตามธรรมชาตินะเจอกันในคลิปต่อไปครับผมขอบคุณที่มารับชม